Project Team และ Go Television ที เอช ภูมิใจเสนอ อ่าละครับ <laughs> ก็สวัสดีคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับผม อ่า แล้วก็ชาวกระบี่ผีเสื้อดาวตกทุกท่านด้วยนะครับ เอาละวันนี้เราก็จะมาต่อด่านป้อมอินทรีเหินนั่นเองนะครับผม เอาละครับ ส่วนเนื้อหาก็คือ ขณะนี้นะครับ สถานการณ์ของเมืองจินถุนนั้น ค่อนข้างที่จะคับขันยิ่งนักเลยนะครับผม เมื่อตรวจพบร่องรอยของเขานะครับ ได้ถูกเปิดเผยโดยสิ้นเชิงแล้วนะครับ เขาได้ตะลอบเข้าป้อมอินทรีเหิน เพื่อสืบหาข่าวของพาสวนนั่นเองนะครับผม คาดไม่ถึงว่าจะต้องพบกับศัตรูที่เคยเจอที่ถ้ำหินย้อยนะฮะ เมืองจินถุนจึงได้แต่เสี่ยงชีวิตฝ่าเข้าไปนั่นเองนะครับผม ภารกิจในด่านนี้ก็คือกำจัดเสี่ยวอันนะครับผม แล้วก็ลอบเข้าป้อมอินทรีเหินนั่นเองนะครับผม นะครับ เราไปกันเลย ณ ค่ายอินทรีเหิน นี่พวกเจ้าทหารทั้งห้าคน ดูกันให้ดีนะ เฝ้ากันให้ดีๆ อย่าให้ใครมาที่นี่ให้ได้ ถ้าเจอแล้วก็กำจัดทิ้งซะ นี่แล้วก็เข้ามาทุก ทุก ทุกฉาก แล้วก็ไม่ ไม่มีใครเห็นสักที จำไว้นะ ตรงนู้นเฝ้าก็มี ตรงนี้ก็เฝ้าได้ ตรงนี้ก็เฝ้า อืม แล้วก็ฟังตั้งแต่ part part ที่สองแล้ว <laughs> เอาละครับ กลับมาเข้าเรื่องกันอีกแล้ว <laughs> อาวุธหลักในด่านนี้นะครับ ก็จะมีสองปลายครับผม แล้วก็ แล้วก็อะไรวะ อาวุธลับครับผม <laughs> เอาละ เออ ผมจะหาอาวุธใหม่ก่อน มีสั้นเหรอ มีสั้นกระทวนจะไหวเปล่าวะ มีกระบี่ไหมฮะ กระบี่อะ กระบี่ กระบี่ เฮ้ย ใบ <laughs> รีบมาจัง ยังไม่ทันทำอะไรเลยอ่ะ ยังไม่ทันจะหาละ เอามามามา ตัวคนเดียวใช่ไหม ตัวคนเดียวใช่ไหม เอ้ย ไม่ดีสองคน อย่าละ โอ้ย รีบมาพบผู้บุกรุก คนเดียวก็จะแย่อยู่แล้ว นี่มากันทั้งสองคน มากันทั้งสองคนเหรอ อืม คนเดียวมันก็จะแย่อยู่แล้วนะ คนเดียวมันก็จะแย่อยู่แล้ว โอ้โห ข้างล่างก็มี เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน <laughs> เคลียร์ เคลียร์ตรงนี้ก่อน เฮ้ย เกาะ เกาะ เกาะอาโต๊ก มา ข้อมือแดง บัฟแอคแท็กหนึ่งระดับ อุ้ยชิบ อุ้ย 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 เฮ้ย อะไรวะ บาดจังเลย โอ้ย เกือบโดน เกือบโดนไม้ตาย เกือบโดนไม้ตาย เอ้ย เกือบโดน ไม้ตายย่อยของทวนซะแล้ว เฮ้ย มันไม่ไหววะเนี่ย ไอ้ผมว่า ผมว่า ผมว่ามันไม่ work แล้วล่ะ ไอ้ ไอ้มีดสั้นเนี่ย เดี๋ยวผมหาอาวุธใหม่ก่อน วุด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  อ่า เจอแล้วกระบี่ มา กระบี่ กระบี่ มา มา พี่น้อง อยู่คนเดียวแล้ว ไม่กลัว เอ้า ลงมาเท่าไหร่ ไปไหน โชว์ โอ้ย เฮ้ย โอ้โห เกือบ แต่เย็น มีทวนอ่ะ มันยาวอ่ะ รู้ไหม นี่มันสั้น กระบี่มันสั้น เอ้ย โอ้โห หลบ หลบอ่ะ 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 ผมว่านะ ต้องเก็บทวนจาก ในนี้สักหนึ่งคนแล้วล่ะผมว่า มันอาวุธยาว ไม่ลุกเลย เอ้า ไปไหนกันนี่ไง โอ้ตรงนี้ไม่เล่น โอ้โห งาน งานงอนครับตรงนี้ โอเค เล่นตรงนี้ก่อนก็ได้ เจ้าเป็นใคร หารกล้ามาที่บุกรุกเข้ามา ไม่รู้ รู้แต่ว่าตอนนี้ กำจัดมันก่อน เอาละครับ ทหารองค์รักษ์ทวนทองสี่ไปรายงาน ไปรายงานว่าพบผู้บุกรุก เดี๋ยว ไม่ตีบ่อยมั้งเออเออใช่แร่แดง แร่แดงผมตีแร่แดงก่อนโอเคมา แร่แดง ตีแรงเดียวแต่ป้องกันนี่ไม่เลย โอ้โหเยอะเยอะเยอะไปละเยอะไปละ เยอะไปละ เยอะไปแล้วนะโอ้ยโดนโดนแล้วหนึ่งซาลาเปา แย่งอะ มาเกียร์เต็มแล้วเอาพิษไปกิน โอเค มันจะได้อะไรง่ายมันง่ายๆน้อย โอ้ย ลุมอ่ะ ให้ตายที่ โอ้โหกับนี้พอดี โอ้โหนอนยังโดน นอนยังโดนอ่ะ โอ้ยทวนทวนโอ้โห ดีมติดพิษ โอ้ยกระตุกแล้วโดนด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน จัดอีกสักหนึ่งดอก แล้วก็มาหาซาลาเปา ซาลาเปา อืมยิงไปก่อน เดี๋ยวผมขอเก็บซาลาเปาก่อน ตีหายแหละ ร้อยสี่สิบเจ็ดอ่ะร้อยสี่สิบเจ็ดมาสู้ โอ้ยดีมันยิงปืน ใครมันมาปืนแถวนี้วะอันนี้อ่ะโอ้โห งานงอกงานงอก งานงอกรู้ไหมเนี่ยงานมันงอกเนี่ยเอาได้ทวนแล้วเว้ย ได้ทวนแล้วเว้ยเฮ้ยเดี๋ยว เอาทวนตีแร่แดงดีกว่า มา เอา เฮ้ยถึงไหมเนี่ยโอ้นึกว่าถึง อะไรนักหนา เป่าก่อน เฮ้ย เอาแล้วตายแล้ว ตายแล้วหนึ่งเหลืออีกสอง อืมอีกหนึ่ง เฮ้ยกระบี่กระบี่ดีกว่า กระบี่มือหนึ่ง มา วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งไปไหนอะ อ้าว เอาละครับเหลือแต่เสี่ยวอันกับ องครักษ์ซ้ายกับขวา เดี๋ยวผมหาซาลาเปากินอีกสักรอบหนึ่ง อ่ะมีเกาะกับ บัฟหมัดแดง อืม เก้าสิบเก้าเองเหรอน้อยไปปะวะ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวผมหาเรื่องก่อน มันน้อยไปนะผมว่า เขียนแล้วมั้งร้อยแปดสิบเก้า เอ่อมีสั้นไปไหนวะ เอามีสั้นไปสู้ดีกว่าครับ เอาเนี่ย มีสั้นหรือกระบี่ดี เอาละไปทั้งคู่เนี่ย ผมว่าเอามีสั้นไปดีกว่า ผมกะว่าจะลองใช้ท่าไม่ตายของมีสั้นนะครับเสียบ เสียบแบบสามเสียบแบบสามคนเลย มันจะได้ไหมเนี่ย มาไปแบบเท่ๆ พึบ ฮ่าฮ่าข้ารอเจ้ามานานแล้ว เจ้าคนนี้น่าสงสัยยิ่งนัก ในสไตล์ของข้าเจ้ายังคงเป็นสุนัขรับใช้เอ้า อ่านไม่จบเลย ยังอ่านไม่จบเลย อะไรวะเนี่ยเดี๋ยว กินไปสองคนก่อนแล้วกัน นะมีตุ้มอ่ะรู้นะ อย่าคิดแม้แต่จะลอย อย่าคิดแม้แต่จะลอยตุ้มอ่ะ อุ้ย เก้าอี้ เก้าอี้พังหมด เอากดผิด นั่นไงเดิน โอ้ยกระทุ้งกระทุ้งกระทุ้ง กระทุ้งเหรอ กระทุ้งเหรอกระทุ้งเหรอ จิ้ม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  อุ้ยแอน โอ้โห โอ้โหเป็นเป็นชุด เป็นชุด นั่นก็ปืน โอ้โหดาบ โอ้โห ไม่ตาย ไม่ตายเหรอ ชื่อเออ ตัดเบือด อะไรกันเนี่ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมีอะไรคุยกันได้ ใจเย็น อื้อโดนสามแล้วทีนี้โอเค เกมเต็มอ่ะ เกมมันเต็มทั้งสามตัวเลย อย่ามาไม่ตายตอนนี้นะ โอ้โห อุ้ยปืนเหรอปืนเหรอ ไอ้ตายยังเนี่ย เลือดมันเยอะไปนะ เลือดเท่าไหร่วะ เฮ้ยซาลาเปาซาลาเปาซาลาเปาโอ้ยงานเกิดงานเกิดเดี๋ยวก่อน สี่สิบห้า สี่สิบห้าโอ้ไม่ไหวแล้วมั้ง ไม่ไหวแล้วมั้ง ซาลาเปาซาลาเปา ด่วนเลย มีก้อนใหญ่โอเค มานี่นี้ มาร้อยยี่สิบห้า อยู่นี่พี่น้อง มึบอยากงานเกิดบอกอยากงานเกิดบอก จะเอ๋ โอ้โห เฮ้ยเปาอีกแล้ว มาเรารอ เรารอสักท่านที่จุดนัดพบ เอ้ยมาสามคนดีมาไปคนเดียว ไม่ยืนเรียงหน้ากระดานด้วย แอน มันจะเสียบโดนไหม เอ้าโดนแค่เสียวอันคนเดียว โอเคครับผม ไปเท้าผู้น้อยคนนี้ลาก่อนโอเคเหลือคน เดี๋ยวผมกล่าวว่าเก็บไอ้ลูกน้องซ้ายขวาก่อนไอ้องคลักษ์นี่แหละตัวดี ไอ้เสี่ยวอันนี้ไว้ทีหลัง เอ้ย แอน โอ้โห ตัดบทเหรอ ชอบตัดบทเหรอ มาวิ่งมา อื้อหือ เกือบแล้ว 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 โอ้โห จะใช้มีดซะหน่อย อืม โดนคู่ โอเค มา เหลือตัวเดียวแล้ว เหลือคนเดียวแล้วใช่ไหม อื้อหือ เกือบโดนไม่ตาย สเปา เฮ้ย อะไรอ่ะ โอ้ ฉันหาแล้ว ฉันหาทุกคนแล้วจริงๆ เจ้ามีฝีมือไม่เบา ส่วนเราก็งงครับ อะไร แต่ว่ายังคิดจะฝ่าด่านไปเนี่ย มันยังเร็วไปร้อยปี อ๋อ โอเค ยังเร็วไปร้อยปี โอเคมา จะเร็วไม่เร็ว วัดกันเลย เอา อื้อหือ โชะโชะ อืม ปล่อยกาทำไมเรา เอาไม่โดน โอ้โห อื้อหือ โอ้โห ใจเย็น เป็นชุดเลย อื้อหือ ซาลาซาลาเปาเหรอ แย่งเหรอ ตัดหน้า โดนไหมนั่น โดนด้วย อืม ไม่ต้องลุก ไม่ต้องลุก อื้อหือ เฮ้ย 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 โอ้โห เต็มหน้า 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 เดี๋ยวก่อน สิบแปด ไม่ไหวมั้ง สิบแปด เดี๋ยว ผมขอซาลาเปาอีกสักรอบนึง มา มินิ โอเค ไซส์ใหญ่มา โอเค ก็เก้าแปดพอละ <coughs> รออยู่ตรงนั้นแหละ ข้าพเจ้ามาแล้ว อื้อ เอาไม่โดนซะงั้น เอา เหมือนกดผิด หลบ หลบเป็นลิงเลย อื้อหือ เกือบโดนไม่ตายดีมันชอกร เอา จะประสบ อะไรเนี่ย เจ้ารอก่อนเถอะสักครู่จะมีเรื่องที่สนุกคาดไม่ถึงเกิดขึ้นโอเคเรื่องสนุกที่คาดไม่ถึงเกิดขึ้นมันคืออะไรล่ะก็บอกมาสิ บอกมาอ้าวไปไหน ไปไหน รู้ซาลาเปาจะเก็บใช่ไหมเก็บก่อนแล้วกัน ไปไหนแล้วก็ ไม่บอกไม่บอกใช่ไหมไม่บอกใช่ไหม ไม่บอกใช่ไหม จะไม่บอกใช่ไหม กระบี่ด้วยมา เอาเอาเอาไปไหน ไปประตูทำไม ไปทำไม มา เอาทำอะไรวะเก็บอะไรทำทำเหรียญหล่นไว้เหรออ้าว เสียอันออกจากเกม เอ้า จบอย่างนี้เหรอ ไอเราก็นึกว่า ต้องคิวแล้วเราถึงจะชนะเอามันออกไปอย่างนี้เลยเหรอดื้อเลยเหรอ เอาไปเลือกเลือกไข่อ๋อเสี่ยวอัน เสี่ยวอันโดนเมืองจีถุนแทงนะครับ มาช่วยลินยี่เหรอ เอา แล้วไม่ไปหันไปคุยสักคำไปยืนหันหลังอย่างเดียว เอ้าไม่คุยเลยเลยเหรอ เอาละครับ เอาละครับด่านต่อไปก็จะเป็นด่านวังหลวงนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเอาไว้ต่อกันใน part หน้าเลยแล้วกันนะครับผมเอาละครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูกันนะครับผมขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ